ครับกราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพกับผมนายอภิชาติ โตดิลกเวชช์สมาชิกวุฒิสภานะครับ การอภิปรายวันนี้ของผมคงไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ที่จะทำให้ทุกคนเชื่อว่าสภาแห่งนี้หรือแม้แต่รัฐบาลเชื่อว่า ความยากจน และความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้ กำลังรอการแก้ไข นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดนี้ก็คือ แผนแม่บท 23 แผน ซึ่งเป็นหนึ่งใน 23 แผนก็คือ เศรษฐกิจฐานรากนะครับ การพูดของผมแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะวิเคราะห์ภาพใหญ่ๆนะครับในเรื่องแผนแม่บทเศรษฐกิจฐานรากให้ ผ่านไปทางสภาพัฒน์กับปยป.ได้รับทราบนะครับ ในส่วนที่2มีจุดเตือน หรือจุดเน้นย้ำที่ผมอาจจะใช้คำว่าจุดตายอยู่3เรื่องใหญ่ๆ จะเสนอแนะพร้อมทางออกนะครับ ขอ PowerPoint ในเฟรมแรกด้วยครับ <coughs> ต่อไปเลยครับ ถ้าท่านดูสามเหลี่ยมชุดนี้นะครับ ท่านจำได้ปี 40 เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในสมัยนั้น นะครับ มีเงื่อนไขของเงินกู้ IMF ก็คือว่า จะต้องแก้ไขปัญหาการพัฒนาชนบทในเรื่องความยากจนกับลดความเหลื่อมล้ำ World Bank ส่งนักวิชาการเข้ามา ร่วมทำงานกับสภาพัฒน์นะครับ แล้วก็นักวิชาการในการพัฒนาชุมชนทั้งหลาย เขาได้โมเดลอันหนึ่งขึ้นมานะครับ จากการถอดงานวิจัยเกินกว่า100ฉบับในการพัฒนาชนบท สามเหลี่ยมที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือ เขาบอกว่าถ้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจฐานรากในชนบทเนี่ยจะต้องทำพร้อมๆกัน5เรื่องครับ ก็คือเรื่องทรัพยากรน้ำ การเกษตรที่มีประสิทธิภาพ อาชีพเสริมนอกไร่นา อันนี้คือเศรษฐกิจของชุมชนแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในข้อที่4ก็คือสินเชื่อและทุนในชุมชน อันที่5ก็คือองค์กรที่อยู่ในชุมชนต้องสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นให้ได้ นะครับ และผมก็เชื่อมั่นว่า โมเดลนี้ยังใช้กับประเทศไทยได้อยู่นะครับ ต่อไปเฟรมต่อไปนะครับ <coughs> เฟรมต่อไปเลยครับ ต่อไปผมจะ วิเคราะห์ให้ท่านด้วยถามคำถามง่ายๆอยู่3เรื่องนะครับ เพื่อจะให้ทางสภาพัฒน์กับปยป.คิดตามด้วยนะครับว่า ปัญหาแรกที่ผมเขียนก็คือว่ายุทธศาสตร์ชาติมาถูกทางหรือไม่ ในเรื่องเศรษฐกิจฐานราก ถ้าท่านดู5เรื่องที่ World Bank เคยวิเคราะห์ไว้เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่เราเกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเราจะเห็นว่า ผังแผนแม่บทของเราถึง 4 แผนนะครับ ในประเด็นที่ 3 15 16 และ 19 สอดรับอย่างไม่น่าเชื่อ กับโมเดลที่คิดมาเมื่อ 20 กว่าปีก่อน นะครับท่านจะเห็นว่าแผนย่อยต่างๆถึง 11 แผนเนี่ยที่ผมถอดออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะได้คำตอบว่าเรามาถูกทาง นะครับ มีความครอบคลุมในภาพรวม แล้วก็ที่สำคัญมีแผนย่อย 11 แผนรองรับมาตรการการพัฒนาชนบททั้ง 5 ด้านในช่วงภาวะวิกฤต นะครับต่อไปครับคำถามที่ 2 ที่ผมตั้งไว้ เพื่อจะหาคำตอบก็คือความก้าวหน้าของแผนทำไปถึงไหน นะครับท่านจะเห็นว่ามีสีเขียวอยู่อันเดียว นะครับก็คือเรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพทางการเกษตรก็คือการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนทั้งหลายอันนี้ผ่านเกณฑ์ ส่วนที่ตกเกณฑ์ก็คือสีแดง นะครับมีถึง8 เรื่อง แล้วก็ที่คาบเส้นก็คือสีเหลืองนะครับมีอยู่ 9 เรื่องอันนี้ท่านได้คำตอบแล้วนะครับว่าความก้าวหน้าของแผนน่าจะเดินได้ช้า นะครับคำถามที่ 3 ที่ผมตั้งเร็วๆขณะนี้นะครับ งบประมาณรองรับมากน้อยเพียงใดนะครับ ใน กรอบการพัฒนาที่เรากำหนดขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าผมเอางบประมาณร่างพรบงบประมาณปี 64 เป็นตัวตั้งนะครับ เรามีแผนถึง 61 แผนนะครับ แต่มีเพียง 4 แผนที่มีเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจฐานราก นะครับนั่นก็หมายความว่าผมให้ท่านดู แผนส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับมีงบประมาณรองรับ 6,888.9 ล้าน คำตอบก็คือ ในงบประมาณปี 64 เนี่ย เรามีแผนถึง 61 แผนงาน รวมงบประมาณ 3.3 ล้านล้านบาท แต่ขณะนี้ ท่านนายกพูดบ่อยครั้งนะครับว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแต่ถ้าดูงบประมาณที่รองรับ ผมก็ชักอ่อนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า4 แผนเนี่ยมีเงินเพียง 84,519 ล้านบาทเศษ คิดเป็น 2.53% เท่านั้นเอง นะครับอันนี้ก็คงฝาก ท่านประธานไปยังสภาพัฒน์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงบด้วยนะครับว่าการจัดตั้งงบประมาณควรจะวิเคราะห์ด้วยนะครับทีนี้ จุดเตือน หรือจุดเน้นย้ำที่ผมจะฝากไปนะครับมีอยู่3ประเด็นเท่านั้นเองแต่เป็นเรื่องที่ใหญ่ เนื่องจากส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนจำนวนมาก ผมทำงานอยู่ในชนบทหลายสิบปีนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นภาพเหล่านี้ ข้อมูลที่มาจากสภาพัฒน์ ได้จากการรายงานของส่วนราชการส่วนใหญ่เป็นข้อมูลที่ top down ลงไป แต่อันนี้ผมกำลังเรียนข้อมูลอีกด้านหนึ่งของท่านก็คือว่า เป็นข้อมูลที่มาจากประชาชน นะครับเป็นข้อมูลที่ไหลขึ้นมาจากองค์กรต่างๆที่ทำงานในชนบท ถ้าท่านดู supply chain ตัวนี้นะครับที่ผมใช้คำว่ากับดักก็คือว่า มีงานวิจัยของสกว.เพิ่งทำเสร็จ นะครับ ชื่อว่าโครงการวิจัยที่มีผลกระทบสูง เพื่อสร้างนวัตกรรมและความสามารถในการแข่งขันกับผู้ประกอบการ OTOP ในปี 62 นี่เองนะครับ ตัวนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า supply chain ที่เราเห็นอยู่ปกติเนี่ยผมถึงบางอ้อนะครับว่าทำไมเราแก้จนไม่ได้สักที ท่านดูเกษตรกรผู้ผลิตต้นน้ำนะครับ กับกลางน้ำกลางน้ำมีอยู่4ผู้เล่น คนกลางนักรวบรวมสินค้านักแปรรูปและก็คนขาย ส่วนปลายน้ำก็คือผู้ซื้อ ผลงานวิจัยที่ทำโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล8แห่งทำใน8จังหวัดเพื่อเป็นตัวแทนของทั้งประเทศนะครับ ที่น่าตกใจก็คือ เกษตรกรผู้ผลิตได้เพียง 5% ส่วนตรงกลางเนี่ยได้มาจิ้นหรือกำไรถึง 95% ผู้ซื้อ ซื้อตามที่ราคามาถึงเพราะฉะนั้นมีทางออก2ทางนะครับ ก็คือ ท่านต้องปรับผู้เกษตรกรหรือผู้ผลิตเนี่ยมาเป็นนักแปรรูปหรือคนขายหรือเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อแย่งผลกำไรมาออกมา อันที่สองระบบการค้าออนไลน์จะช่วยตรงนี้ได้ ภาพหรือข้อมูลอย่างนี้ ถ้าเราไม่วิเคราะห์จริงๆเราก็จะไม่เห็นภาพนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองครับ อันนี้ผมชั่งใจอยู่หลายวันว่า จะพูดดีหรือไม่ นะครับจะอภิปรายในที่แห่งนี้หรือไม่ แต่ถ้าไม่อภิปรายมันก็ยังเป็นคงเป็นปัญหาอยู่ ท่านเห็นกำแพงไหมครับ สีน้ำตาลนะฮะอันนี้ผมใช้คำว่ากำแพงที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ นะครับ ท่านดู ฝั่งซ้ายของฝั่งขวาของจอนะครับ เราจะเห็นมีสินค้าโชห่วย 500,000 แห่งในประเทศนี้ มียอดขายประมาณ 145,000 ล้านบาท นะครับ และมีสินค้าชุมชนโอท็อปอีก 200,000 กว่าล้าน ยอดขายทั้งประเทศ แต่ติดกำแพงครับเพราะว่า ขณะนี้ เรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ ส่งไป 14.5 ล้านคน นะครับมีวงเงินที่อัดฉีดลงไปชนบทแล้ว 780,000 ล้านบาท ขณะนี้เรากำลังลากเงินก้อนใหญ่ไปที่ร้านค้าธงฟ้า ยอดจริงๆมีไม่ถึง 57,000 นะครับมีแค่ 25,000 แต่อีก 20,000 กว่าเนี่ยเป็นแอปเป๋าตุงของธนาคารกรุงไทย ตรงนี้ปัญหาคืออะไรครับ <coughs> ร้านค้าธงฟ้าส่วนใหญ่ นะครับ เป็นสินค้าโรงงาน พอท่านรูดการ์ดปังปุ๊บเนี่ยเงินกลับมาที่ส่วนกลางคือที่กรุงเทพครับ ชนบท ท่านอัดฉีดเงินลงไป 780,000 ล้าน ชาวบ้านถึงบ่นกันไงครับว่าล้วงกระเป๋าไปไม่เจอสตังค์เพราะเงินมันไม่หมุนอยู่ในชนบท ประเด็นที่3ครับ ประเด็นสุดท้ายนะครับ <coughs> อันนี้ก็น่ากังวลนะครับ แรงงานสภาพัฒน์แจ้งแล้วนะครับวงกลมตรงกลางว่า มีคนเสี่ยงที่จะตกงาน 8.4 ล้านคนขณะนี้ตกไปแล้ว 3-4% ก็คือ 2 ล้านคน ก่อนหน้านี้ เราเกิดภัยแล้งนะครับมีคนตกงานในภาคเกษตรแล้ว 3.9 ล้านคนข้อมูลของ TDI และที่น่าตามมาก็คือนักศึกษาจบใหม่อีก 5.2 แสนล้านคนที่กำลังหางานใหม่ แรงงานไทยจากต่างประเทศที่ทยอยกลับประเทศเพราะว่าทางนู้นไม่มีงานทำอันนี้ก็จะเริ่มทยอยกลับมาที่เมืองไทย ผมอยากบอกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับว่าท่านจะทำแรงงานเหล่านี้ท่านจะดูแลเขาอย่างไรเพราะแรงงานเหล่านี้จะกลับไปที่ชนบท เพราะเขาจะอยู่ในกรุงเทพหรือหัวเมืองใหญ่ไม่ได้ด้วยมีปัญหาเรื่องค่าครองชีพ เพราะนั้นทางออกมี3เรื่องใหญ่ๆนะครับ 1. พัฒนาการเกษตรผสมผสานให้เป็นแหล่งสร้างงานสำหรับอาหารและแรงงานส่วนใหญ่ ประเด็นที่2ก็คือ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซจะดูดซับแรงงานเหล่านี้ได้ และประเด็นสุดท้ายนะครับ ผมไม่อยากให้มติครม.ขยายระยะเวลาแรงงานต่างด้าวออกไปอีก นะครับแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยขณะนี้มี 2.3 ล้านคนเราควรจะเอาคนไทยที่ตกงานเหล่านี้เสียบเข้าไปให้ได้มากที่สุดที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็ขอใช้เวลาขออภัยที่เกินเวลาไปนะครับ แต่ผมจะสรุปว่า ปัญหาที่3ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาที่ต้องควานหานะครับ ผมได้ทำหน้าที่แล้วว่าเราสะท้อนปัญหาอันเนี้ย ให้สภาพัฒน์กับสำนักงบประมาณเพื่อ ช่วยคิดต่อหน่อยนะครับว่าจะทำยังไงกับ3กลุ่ม3เรื่องที่สำคัญเหล่านี้ขอบพระคุณครับ